วันพฤหัสนี่แพ้ทุกอย่าง อุ้ยเดี๋ยวแพ้แมลง เดี๋ยวแพ้ใบก้อน เดี๋ยวแพ้ถุงยาง แพ้นู่นแพ้นี่ ผื่นคันนู่นนี่นั่น ภูมิแพ้ ภูมิหี ภูมิแตก ไม่เคยชนะสักอย่าง แพ้แม่งทุกอย่าง ถามจริงๆ แพ้อะไรเยอะแยะ ฮะ พฤหัสแพ้อะไร ชนะบ้างสักเรื่องได้ไหม วันพฤหัสฟัง วันพฤหัสควรจะไปไหว้หลวงพ่อโสธร พระปางประจำวันพฤหัสคือปางสมาธิ เลขมงคลของคนเกิดวันพฤหัสคือเลข 5 คาถาคือปูเรนตัมโพธิสัมภาเร กำลังทั้งหมด 19 จบ 19 จบ ปางสมาธิ พระปางวันพฤหัส 19 จบ เลข 5 คือเลขมงคลของคนที่เกิดวันพฤหัส สีประจำวันพฤหัสสีน้ำเงินหรือสีขาว วันพฤหัสทุกอย่างเหมือนจะดี ราบรื่น แต่นิสัยเนี่ยถือตัวว่าฉลาด เรียบร้อยไหมเรียบร้อยแต่แอบกวนส้นตีนคนไม่น้อยเหมือนกัน วันพฤหัสเนี่ยใช้ปัญญานำ ไม่มีอะไรจะมาหลอกวันพฤหัสได้ รอบรู้ไปซะทุกอย่าง ทำตัวเป็นอีอ้วนอีเตี้ยรอบรู้ รู้ทุกเรื่องอีเหี้ย อยากจะฝากว่าโง่สักเรื่องได้ไหมวันพฤหัสเนี่ย ไม่ต้องอวดรู้ซะทุกเรื่อง ข้อดีคืออ่ะคุณศึกษาจริง ข้อเสียคือศรัทธาคุณไม่ค่อยเกิด เพราะคุณมัวแต่ตั้งคำถาม คุณศรัทธาน้อยไปหน่อย ถ้ามึง balance ชีวิตได้ มึงก็อาจจะเข้าถึงจิตใจของคนได้ง่ายขึ้นนะคะ หาเวลาไปถือศีลไปปฏิบัติธรรม ใช้ปัญญาและศรัทธา balance อย่างละ 50-50 คนวันพฤหัสชีวิตมันก็จะสมดุลขึ้น และคนวันพฤหัสเนี่ย โรคกวนส้นตีนอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนวันพฤหัสก็คือ โรคผื่นแพ้อีสัตว์ ของที่เขาแดกกันอร่อยอร่อยวันพฤหัสก็จะแพ้ วันพฤหัสนี่แพ้ทุกอย่าง อุ้ยเดี๋ยวแพ้แมลง เดี๋ยวแพ้ใบก้อน เดี๋ยวแพ้ถุงยาง แพ้นู่นแพ้นี่ ผื่นคันนู่นนี่นั่น ภูมิแพ้ ภูมิหี ภูมิแตก ไม่เคยชนะสักอย่าง แพ้แม่งทุกอย่าง ถามจริงๆ แพ้อะไรเยอะแยะ ฮะ พฤหัสแพ้อะไร ชนะบ้างสักเรื่องได้ไหม คือชีวิตเนี่ย ถ้าแดกอะไรไม่ได้เนี่ย มึงแดกแต่แลคตาซอยมึงยังจะแพ้ไหมถามจริง แพ้เก่งอีควาย วันพฤหัสเนี่ยเพื่อนฝูงกูวันพฤหัสเนี่ยแพ้ทุกอย่าง